กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความปลอดภัยในการท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกครั้ง หลังปรากฏคลิปที่เรือนำเที่ยวเกาะสมุยนะครับพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติออกทะเลทั้งทั้งที่คลื่นลมแรงจนสุดท้ายเนี่ยเรือล่มนะครับให้ดูคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เขาถ่ายอยู่บนเรือแล้วนักท่องเที่ยวหลายคนเลยนะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซียนั่งอยู่บนเรือออกทะเลไปแบบนี้แล้วคุณผู้ชมดูคลื่นนะครับ
ค่ะ โอ้โห
มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ
สูงมาก
เนี่ย
และที่สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวที่เขาอยู่บนเรือเนี่ยไม่ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะ
ใช่ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพแล้วนั่งกันเพียบเลยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวดูคลื่นลูกนี้นะมันสูงมากจนน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาเรือจมครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือเนี่ยกระจายไปคนละทิศคนละทางแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีการตั้งข้อสังเกต ว่าเอ้ยคนที่เขาร่วงตกลงทะเลเขายังสามารถยืนขึ้นมาได้ระดับน้ำทะเลอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่มันอันตรายเกินไปไหมกับการออกเรือในช่วงที่คลื่นลมแรงแบบนี้
ค่ะ อืม อันตรายมาก ค่ะเพราะว่าต้องดูนะคะคุณผู้ชมคือสภาพอากาศเท่าที่เราเห็นเนี่ยฟ้าคลึ้มคลึ้มเหมือนฝนจะตก
อืม
แล้วยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูมรสุมสำหรับภาคใต้ด้วยนะคะการที่จะเดินเรือเนี่ยต้องมีความปลอดภัยมากกว่านี้
ครับ
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เออ
ที่สำคัญนะกลัวเหลือเกินว่าจะกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของบ้านเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาทีนึงแล้วค่อยมาขอโทษถอดบทเรียนอะไรอย่างนี้อีกทีเหรอมันมันไม่ได้ฮะถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดมีข้อมูลว่ามีคนออกมายืนยันด้วยนะว่านี่เป็นเรือท่องเที่ยวของเกาะสมุยจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บด้วยหนึ่งคนก็เกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักครับหลายคนตำหนิผู้ให้บริการว่าโอ้โหลมแรงขนาดนี้คลื่นสูงขนาดนี้ยังพาออกทะเลอีกเหรอ
อืมแล้วถ้าเกิดอะไรที่มันหนักหนากว่านี้จะรับผิดชอบไหวไหม
อืม
นี่ชีวิตคนเลยนะคะ